ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็จะมาพูดถึง โค้ดการแสดงผล การจองห้องประชุมนะครับ แบบ แสดงไฮไลท์ตามวันเวลานะครับ ซึ่ง ในหน้านี้ก็จะเป็น โค้ดที่ ใช้งานกับ Array นะครับ ได้สร้าง Array ห้องแล้วก็ Array การจองไว้ ซึ่งไม่ได้พูดถึงในส่วนของการเชื่อมต่อฐานข้อมูลนะครับ ก็มีหลายคนนะครับถามเข้ามาว่า ถ้าจะใช้ฐานข้อมูลนั้นต้องปรับตรงไหนบ้างนะครับ ก็มีแค่ในส่วนของ Booking นะครับที่ต้องมี field Start Time แล้วก็ End Time กับ Title ที่แสดง ชื่อหัวข้อนะครับ แล้วก็อีกที่หนึ่งคือ Room นะครับ ก็คือ มี field ไอ ดี แล้วก็ name เก็บแค่สองอย่างนะครับ ในเบื้องต้นสำหรับโค้ดนี้นะครับ ส่วน เวลานั้นก็ฟิกไว้ที่ตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าถึง สี่ทุ่มนะครับ ในท้ายบทความนะครับก็ได้มีการแนะนำนะครับ วิธีการใช้งานกับฐานข้อมูล แต่ว่า ก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งคือ แสดงตามวันที่นะครับ ไม่ไม่ได้แสดงตามห้องประชุมนะครับ ตรงนี้ก็ส่วนของด้านหน้าก็จะเปลี่ยนไปนะครับ เป็นวันที่ แต่ในบทความนี้ ส่วนของ ด้านหน้า จะเป็นห้องประชุมนะครับ ก็คือมันฟิกไว้ว่าดูแค่ของวันที่ไหนเท่านั้นนะครับ แต่อีกรายการหนึ่งก็คือดูว่า ในแต่ละวันนะครับ มี มีจอง ในช่วงเวลาไหนบ้าง ก็มาใช้ คล้ายๆกันนะครับ ตรงนี้สามารถใช้แทนกันได้ ก่อนอื่นเลยผมจะดาวน์โหลดโค้ดก่อนนะครับ เพราะโค้ดตรงนี้ syntax highlight error นะก็ไม่ได้ใช้แล้ว source code ผมเก็บไว้ใน Google Drive นะครับ ตรงนี้คัดลอกไปใช้เลยก็ได้ สร้างไฟล์ชื่อ booking room dot P H P ก็วางโค้ดลงไปนะครับ encoding ตรงนี้ ถ้าใช้ Notepad plus plus เราก็ต้องเปลี่ยน encoding เป็น ยู ที เอฟ แปด ก่อนนะครับ ไม่งั้นตอนวางลงมาก็ภาษาไทยเพี้ยนนะ นี่คือข้อมูลที่ดึงมาจาก array นะครับ ก็ จะแสดงผล ตามช่วงเวลา ทีนี้ ในส่วนของการดึงมาจากฐานข้อมูลทำยังไงนะครับ ก็ เขียน query ไปเลยครับ ก่อนอื่นเลยต้อง include ส่วนของการ connect ฐานข้อมูลก่อนนะครับ ไฟล์ชื่อ connect MySQL ตรงนี้ก็ แล้วแต่ว่า เราใช้ host อะไร port อะไรนะครับ user รหัสผ่าน แล้วก็ชื่อฐานข้อมูล ตรงนี้ connect เรียบร้อยก็จะสามารถใช้ MySQLi ได้นะครับ มาในส่วนของฐานข้อมูลนะครับ ส่วนของฐานข้อมูลผมจะใช้ ตรงนี้นะครับ อีกบทความหนึ่ง ที บี cost cost plan feature ตรงนี้ก็จะต่างกันหน่อยนึง โอเค เราสร้างใหม่ก็ได้นะครับ เพราะว่าที่เราต้องการก็คือ room ก็คือ ฐานข้อมูลชื่อห้องประชุมนะ ที บี room เอาแค่สองคอลัมน์ มีอะไรบ้างก็มี ไอ ดี กับ name นะ ก็ insert เข้าไป เอาข้อมูลจาก array ที่ทำมาใส่ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตรงนี้เป็นเลขที่ออโต้อยู่แล้วนะครับ ที่เหลือคือเอาชื่อห้องประชุมมาใส่ ห้องประชุมหนึ่ง ห้องประชุมสอง เพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ ห้องประชุมสาม ห้องประชุมสี่ ก็ในตัวอย่างนี้มีห้องประชุมด้วยกัน ห้าห้อง ห้องประชุมห้า ใน ที บี Room ก็ได้ข้อมูลมาทั้งหมด ห้า record นะครับ PHP MySQL i เราก็จะเขียนโค้ดในการดึงข้อมูลออกมานะครับ MySQL query Base object เราดึงทุกอย่าง ซึ่งจริงๆก็มีแค่ ไอ ดี กับ name มาจาก ที บี room ที่เราสร้างตะกี้นะครับ ไม่ได้จอย ดึงมาทั้งหมด Query เอส คิว แอล เสร็จแล้วก็ Create Object Object ที่ได้ก็มีแค่ ไอ ดี กับ Title แต่ข้อมูลที่ได้นะครับ เราต้องเก็บให้เหมือนกับ ในตัวอย่างนี้นะครับ ก็คือ room เท่ากับ จะมี array อยู่สองรายการนะครับ array ไอ ดี เท่ากับ object ไอ ดี แล้วก็ name แบบนี้นะครับ เราวนลูปนะไปเรื่อยๆ มีกี่ record เราเก็บไปตามนั้นนะครับ ลองดูข้อมูล อ๋อ เอส ซี ดี class line สามสิบหก ไม่มี title อ๋อ ใช้คำว่า name นะครับ ก็จะได้มาแล้วนะครับ ห้ารายการ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็ต้องวนลูปจากฐานข้อมูลมาเหมือนกัน เราก็จะใช้ฐานข้อมูลชื่อว่า ที บี ที บี Booking ก็สร้างตารางใหม่ มี field ทั้งหมด สาม field นะครับ Start time เก็บเป็นวาชา เก็บเป็นวาชาทั้งหมด เรียบร้อยก็ insert เข้าไปนะครับ ถ้าดูจากนี้ก็คือ เหมือนเป็นข้อมูลดิบเปล่าๆเลยนะครับ ไม่ได้ระบุวันที่ จริงๆแล้วก็ต้องมี field วันที่นะครับ เพื่อระบุว่าเป็นรายการของวันไหน เพราะว่ามันต้องมี ทุกทุกวันนะครับ เปลี่ยนไปเรื่อยๆ แต่ตรงนี้ก็จะข้ามในส่วนของวันที่ไปก่อน ก็ใส่แค่สาม field ให้เห็นกันก่อนนะครับ แล้วก็ สมมุติว่าเป็นของวันปัจจุบันเลยนะ ก็ไม่ได้ใส่ เงื่อนไข where วันที่เท่ากับวันที่ปัจจุบัน ตรงนี้ก็ขอข้ามไปก่อน เอาแค่สองรายการก่อนนะครับ ตอนนี้ได้สองรายการแล้วนะครับ From ที บี Booking จริงก็ต้องมี where booking date วันที่จองเท่ากับ วันที่อะไรก็ว่าไปนะครับ แต่ตรงนี้ถือว่า เป็นที่เข้าใจกันนะครับ ว่าเป็นของวันนี้นะครับ โอเค พอ query เสร็จออกมาปุ๊บนะครับ ก็เอามาเก็บไว้ในตัวแปร booking ตรงนี้ก็จะเรียง ไอ ดี ห้องประชุมนะครับ ไอ ดี ห้องประชุม เราต้องเพิ่ม field field หนึ่ง field ก่อนหน้า start time อ่าหลัง ก่อนหน้าดีกว่า หนึ่ง field ก่อน start time ชื่อว่า room ไอ ดี จากข้อมูลตัวอย่างนะก็มี room ไอ ดี คือ ไม่เกินห้านะครับ ตรงนี้เป็นหนึ่งกับสาม รายการแรกก็ รู้สึกว่าแก้ไขไม่ได้ต้องเพิ่ม อีก ไอ ดี หนึ่งนะครับ เป็น ไอ ดี ของตาราง ที่เป็น primary key นะครับ ตรงนี้ต้องเป็น primary key เราถึงจะแก้ไขข้อมูลได้นะ โอเค booking room นะครับ ห้องประชุมที่หนึ่งอันนี้ห้องประชุมที่สาม ตอนเรา query นะครับก็ จะได้อ้างอิงได้นะครับว่า object room ไอ ดี ว่าเป็นของห้องประชุมไหนนะครับ ต่อมาก็เก็บ object start time ของเราชื่อ field ตรงกันอยู่แล้วนะครับ start S T A R T start time end time จาก field ไหนนะครับ field เราก็ชื่อ end time ตรงกันเลยนะครับ สุดท้ายก็คือ title save นะครับ print r booking ถ้า query ถูกต้องข้อมูลก็จะปรากฏออกมาสองรายการนะครับ เห็นไหมครับ การนำมาใช้กับฐานข้อมูลก็ไม่ไม่ยากเลยนะครับ ตอนนี้ก็คือแสดงทั้งหมดสอง record นะ ก็ไม่ได้ไม่ได้มีเยอะกว่านี้ แล้วก็ในวิดีโอต่อไปนะก็จะเพิ่มวันที่ เพราะว่าเราเราต้องจองมันจะต้องมีการทำรายการหลายวันอยู่แล้วนะครับ แต่ตรงนี้แค่ทำให้เห็นคร่าวๆก่อนนะครับว่าถ้าใช้กับ ฐานข้อมูลมันต้องทำยังไงบ้างนะครับ สำหรับวิดีโอนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ